ลงมาแต่ยอดกดยางพี่น้องโอ้ยหยอดแล้วฝนก็ตกใส่พอดีจักสิได้บ่ได้เบิ่งฟ้ามืดฟ้ามัวพี่น้องเอ้ยฟ้ามืดฝนตกมื้อนี้หยอดไว้แล้วจักสิได้บ่บุกราบทักทายสวัสดี และสบายดีเด้อสู่หูสู่คนว่าว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกะยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิม ลงมาแต่ยอดกดยางพี่น้องโอ้ยหยอดแล้วฝนก็ตกใส่พอดีจักสิได้บ่ได้เบิ่งฟ้ามืดฟ้ามัวพี่น้องเอ้ยฟ้ามืดฝนตกมื้อนี้หยอดไว้แล้วจักสิได้บ่บุหยอดกดยางหยอดแล้วฝนก็ตกค่ำพอดีโอ้ยเบิ่งฟ้ากะมืดกะมัวอยู่จักจังใดฝนจังใดขึ้นมาตกยามนี้โอ้ยพายุเข้าพี่น้องเอ้ยหยอดแล้วจักสิได้บ่ได้ไรกะย่างลงเมื่อเบิ่งพี่น้องเดินเอางัวมาลามกะเป็นเอิดเติดหัวฝนขึ้นมายามนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทั้งว่าสิไปเกี่ยวข้าวมันสิได้เกี่ยวอยู่บ่นี่ แห้งฟ้าวว่าสิไปเกี่ยวข้าวอยู่ ฝนพะมาตก อากาศบ่ดี ย่านบ่เกี่ยวอยู่พี่น้อง ปาให้มันสุกคาต้นไว้หั่นล่ะเนาะ ดีกว่าสิเกี่ยวมาเอามาเน่ามาหมู่ฝนตกห่ำแปดๆอยู่นี่มันบ่เข้าท่าเดะ ฮ่าตะ ฝนจั่งใด เรียนหยอด ท่อมสิเป็นแนวอื่นพี่น้อง หยอดแล้วก็ฝนลงมาเลย จักสิได้ส่ำใด ทั้งข้าวก็สุกอยู่ในนา ปล่อยให้มันสุก อยู่หั่นดีกว่าเอามาเน่าเนาะพี่น้องเนาะลุงไลคิดว่าเอาให้มันสุกอยู่ในต้นหั่นล่ะ ดีกว่า เกี่ยวมาแล้ว ตากบ่ได้บ่มีแดด สิมาอบมาหมู่อยู่หั่นก็สิเน่าถิ้มเบิด โอ้ยขี้เมฆ ไหลลึดๆพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฟ้ามัวดำ ขี้เมฆไหลยาวยาวยาว ฮาตะ อีก ทงหนึ่งน่ะน้ำไปแห้งยังหลายอยู่บัดนี้ เฮ็ดจั่งใด มันก็สิบ่ได้ลุยน้ำ เกี่ยว เหลี่ยมมามาบเพิ่นบ่น้ำบาดนี้ ฮาตะ เอาล่ะปีนี้คือมาเป็นแนวนี้ ว่ามันหนาวมาแล้วผัดยังมาฝนอีกอยู่ ฟังข่าวก็คือว่าฝน ยังมีอีก ลูกหนึ่ง ข้าวก็สิบ่เน่า คาทุ่งอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เป็นแบบนี้ ลุงไล่ก็มาฮอด หม้องอยู่หม้องเซาล่ะ กระป๋องหอยก่อน เฮ้อ เมื่อย อันนี้ก็หมู ม้างคอก พังเพเบิด อีแพนด้า ม้างคอกมุนเบิด สมเป็นที่เรียบร้อยละ แพนด้า ว่าแม่นฝนสิเซาตกล่ะพี่น้องเอ้ยผมยังบ่เซาอยู่ คือเป็นแนวนี้ ไป เฮ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยนำ เรียนหยอด กดยาง มืดฟ้ามืดฝนมืดทืดเท่ามากับแม่น เอาเลย ฮ่าตะ เดี๋ยวเด้อ กินน้ำ แก้เมื่อยก่อน อุ้ย อ่า กินน้ำก่อนพี่น้อง ว้า ว้า เข้ากับป้าทิมไปทงพุ่นละ วันที่ ให้มันเบิดฝนก่อน ตั้งเกี่ยวเกี่ยวขึ้นมาได้กัด เฮ็ดยากลำบากคือเก่า มันสิเที่ยวหุบเที่ยวหอบอยู่ กับฝนนี่แล้ว อากาศดีๆจังไปเกี่ยวเนาะ ให้มัน สุกอยู่ต้น กับ เอามากองไว้ให้มันเน่านั่นเอาสุกอยู่ต้นนั่นดีกว่า มื้อนี้ก็ บ่เห็นแดด บัด มื้อเอาโลดตั้งแต่ ตั้งแต่ฝนตกแต่เช้าก็จนปานนี้ เพิ่นก็คือว่าพายุสิเข้ามาจนฮอดวันที่เท่าใด แปด เก้า วันที่เจ็ด มื้อนี้ ก็เพิ่นก็บอกว่าตามข่าวก็ว่ามื้อนี้ ฝน สิตก ภาคอีสานตอนบน ก็แม่นอีหลีพี่น้อง ข่าวแม่นแท้ๆ ตกเป็นที่เรียบร้อย ลงใส่ยางจักสิได้บ่ได้ เมื่อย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  มืดตึ๊บฟ้า อยู่ฮั้วอยู่สวน ทำภาระหน้าที่กรีดยางคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้โชคบ่อยากดีปานใด ฝนตกใส่จักสิได้บ่ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ลุงไรกะสิขอจบไว้ส่ำนี้ ขอให้อยู่ดีสบายกันสู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้ลุงไรกะลาไปก่อน สวัสดีครับผม